คลิปนี้ว่าด้วยการทำแหวนพิรอด แหวนพิรอดนั้นแต่ก่อนทำด้วยกระดาษว่าว คือเขานำกระดาษมาลงยันต์แล้วก็ถักให้เป็นแหวนเข้าพิธีปลุกเสกได้ที่ดีแล้ว ก็จะเอามาชุบย้อม คือเอามาเผาไฟ วงไหนไม่ไหม้จึงนำมาลงรักปิดทองไว้ และก็ทำกันได้จริงๆ วิธีนี้ก็ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ เป็นการเผาไฟแบบไม่ไหม้แน่นอน เพราะมีผู้ทำมาแล้ว แต่ถ้าหากใครทำด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือหาด้ายที่ทนไฟ เอามาถักบ้าง และก็นำไปเผาไฟไม่ไหม้ได้เหมือนกัน ผู้ที่ไม่รู้ก็พากันนับถือ ส่วนผู้ที่รู้ก็ไม่ให้ความสนใจอะไรทำนองนี้ กลายเป็นวิชาที่ทำขึ้นมาเพื่อหลอกชาวบ้าน จนทำให้เกิดความเสียหาย และถ้าหากท่านทั้งหลายที่คิดจะทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ก็จงทำเถิด